นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
วิริเยนะทุกขมัจเจตีติ ถึงเวลา ฟังธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรมะ เป็นการเจริญสติสมาธิ คือตั้งอกตั้งใจฟัง เพื่อนำข้อธรรมะ มาพิจารณาไตร่ตรอง ปฏิบัติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คำว่าทุกข์ มีทุกรูปทุกนาม ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ล้วนแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ทุกข์นั้นคนโบราณ ได้กล่าวว่า ทุกข์แม่มาร ทุกข์สมภารเจ้าวัด ทุกข์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ทุกข์แม่มารได้แก่ คนท้อง จะนั่งจะเดินจะยืนจะนอน ลำบาก กินก็ลำบาก กินเผ็ดกินร้อนกินเปรี้ยว กินหวานกินมันกินเค็มกลัวโรคในท้อง เป็นอันตราย ทุกข์ว่าลูกออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ทุกข์ตลอด แต่สมัยนี้ ดีขึ้นมานิด เพราะเครื่องมือทันสมัย หมดทุกข์ไปขั้นตอนหนึ่ง ทุกข์ตอนที่จะคลอดอีกประการหนึ่ง ทุกข์จะคลอดง่ายไหม หรือตัวจะอันตรายหรือเปล่า ลูกออกมาแล้ว เป็นคนดี หรือเป็นคนชั่วก็ทุกข์ ถ้าเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร เรียนหนังสือหนังหา เป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นที่พึ่ง เลี้ยงดูบิดามารดา พ่อแม่ก็ภูมิใจ ทุกสมภารเจ้าวัด สมภารเจ้าวัด ถ้าโยมไม่เคยเป็น ไม่เคยบวช ก็จะไม่รู้ คนที่เป็นสมภารทุกอย่างไร เป็นสมภารเนี่ย ทุกหลายอย่างหลายประการ ทุกลูกศิษย์จะอยู่ในโอวาทหรือไม่ ทุกจะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ศาลาการประเรียนจะหาเงินที่ไหน ไปหากับใคร แล้วใครจะเป็นเจ้าภาพ ปีนี้จะได้กี่บาทกฐิน ผ้าป่า ทุกอันนี้เป็นทุกอย่างกว้าง ถ้าตัดปัญหาไม่สร้างเลยก็ไม่มีทุกข์ แต่ทุกข์ที่ประจำสมภารคือทุกข์กับพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกอย่างไร ขอกล่าวให้ผู้ที่ยังไม่เข้าใจความทุกข์ของเจ้าอาวาส อย่างเช่นจะไปไหนมาไหน จะต้อนรับแขกอย่างไร ก็ทุกข์เหมือนกัน ยืมของใช้ในวัด มีงานในบ้าน ขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญอัฐิอะไรต่างๆ มาขอยืมถ้วยชาม ภายในวัดเป็นเสื่อสาดอาสนะ ที่ญาติโยมหามาไว้ พากันหยิบกันยืมไป โยมบางคน มายืมประมาณ10 ครั้งก็มี สังเกตดู แทนที่จะเอาเที่ยวเดียวไป มายืมหลายคน เอาอันนั้นไป เอาอันนี้ไป เอาหม้อไป กระทะไป เอาเตาไปเนี่ย บางครั้งคนแปลกหน้ามาเอา ก็จดบ้างไม่จดบ้าง มาส่งโยมไม่ค่อยจะพิจารณา เอาอะไรไป ไม่ค่อยจะรู้ คนที่เขียนก็มี คนที่ไม่เขียนก็มี คนมาส่ง ไม่ใช่คนมายืม เอามาส่งครบบ้างไม่ครบบ้าง อย่าไปคิดว่าแขกไม่มาก เอาไปนิดหน่อยก็พอแล้ว จริงๆมันไม่พอ ต้องมายืมหลายเที่ยว บางครั้งบางคราวไม่อยู่วัด ไปงานกิจนิมนต์บ้าง ไปทำธุระบ้าง ไปเรียนหนังสือบ้าง บางครั้งไม่ได้อยู่ต้อนรับ โยมก็ยากลำบาก โยมเคยพูดว่า วัดของเราวัดของเราทุกคน ทุกคนต้องมีส่วนแม้แต่พระคุณเจ้าญาติโยมในบ้านนี้ดูแลข้าวของทุกคน สิ่งไรเข้ามาเราก็ช่วยกันดูแล เงินทองทุกบาททุกสตางค์ต้องช่วยกันดูแลเงินกฐินเงินเผาป่าก็ต้องดูแลคือเป็นของคนทุกคนไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งถ้วยชามก็ต้องเป็นของคนทุกคน ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง ให้ไปคิดกว้างๆอย่างเช่นยามเขาจ้างไปต้องมีบุตรมีภรรยา มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงดู พระอยู่ที่วัดก็เหมือนกัน ต้องมี คือมีการบริจาค เป็นบ้านของพระแล้วเมื่อพระที่ไหนตายก็ต้องมาขอบริจาคไปประชุมที่ไหน ช่วยค่าน้ำค่าไฟช่วยอาหารค่าเดินทาง บ้านโยมเป็นอย่างไร การใช้จ่ายเป็นอย่างไร พระก็เหมือนกันแต่พระมีการใช้จ่ายน้อยกว่าโยมหน่อยหนึ่งแต่ว่าพระที่จะสร้างราคาเป็นล้านเป็นหลายสิบล้านก็มีภาระมากกว่าโยม ภาระพระ ก็อาจจะมีหลาย พระดังๆ ก็คือญาติโยมนั่นแหละบริจาคจตุปัจจัยไทยทานมาแล้วก็พามาสร้างไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นศาลาไม่ว่าจะเป็นกุฏิวิหาร ไม่ว่าจะเป็นเมรุสถานที่ใหญ่ๆทางนั้น ดูวัดที่เขามีอายุนาน มีคนบวชนานบวชมาช่วงอายุคนหนึ่งก็เจริญรุ่งเรืองคือเขาไว้ใจเจ้าอาวาสดูแลเข้าของดีไม่ไปไหนมาไหนท่านอยู่กับวัดท่านบำรุงวัด ท่านสวดมนต์ไหว้พระพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติธรรมไป ทุกมหากษัตริย์ คือท่านให้พระสกนิกรมีน้ำ ทำมาหากิน เพื่อการเกษตรท่านก็แสวงหาฝนเทียม ทำเขื่อนกั้นน้ำเพื่อให้ประชาราษฎร์อยู่ดีมีสุข จะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนในประเทศไทย ที่เจ้าฟ้าข้าแผ่นดินสร้างให้ประสบนิกรของท่านได้ลืนตาอ้าปาก เพื่อทำการเกษตรให้เจริญรุ่งเรืองบางคนมองไม่เห็นประมุขของชาติ ที่ให้ประสบนิกร อยู่ดีมีสุขญาติโยมก็คงจะเห็นอยู่บ่อยๆสถาบันสูงของเราดังนั้นคนเรามีสติมีปัญญามีมันสมอง จะเชื่ออะไรก็จงพินิจพิจารณาไตร่ตรองมีสติสาวหาเหตุหาผล พุทธองค์ก็ทรงสอน ว่าจะทำอะไรให้มีสติสัมปชัญญะจะคิดจะพูด ถ้ามีสติแล้ว สิ่งนั้นก็จะมีความสำเร็จไปด้วยดีไม่ก่อการเบียดเบียนผู้อื่นไม่ก่อการทะเลาะวิวาทให้คนอื่นชอกช้ำน้ำใจคือตัวเราให้คนอื่นดีตัวเองก็ดีตัวเราให้คนอื่นร้ายตัวเองก็จะตายเสียเปล่าๆดังนั้นสมควรระลึกนึกถึงประมุขของประเทศเข้าไว้ เราอยู่ดีกินดี เราอยู่ในแผ่นดินไทยเราไม่ได้ย้ายไปในถิ่นอื่น เรามีความสุขความเจริญพระองค์ท่านก็ต้องมีความสุขความเจริญเพราะว่าประชาราษฎร์ของท่านอยู่ดีมีสุขระลึกนึกถึงผู้มีพระคุณตามหลักจริงๆประเทศหนึ่งหนึ่งมันต้องมียอดดีเหมือนยอดเจดีย์มันต้องมียอด ประเทศไหนเมืองไหนไม่มียอดคือไม่มีประมุขประเทศนั้น มักจะไม่ค่อยมีศีลมีธรรม อันนี้ก็ให้สังเกตดูคนไม่มีธรรมเบียดเบียนประเทศเล็กประเทศน้อยรังแกคนเล็กรังแกคนน้อยคนที่ไม่มีทางต่อสู้ไม่มีพลเมืองมากอันนี้ให้สังเกตเบียนทางเศรษฐกิจหรือจะเบียดเบียนทางทหารอันนั้น ญาติโยมก็คงจะเห็นอยู่บ่อยๆไม่ต้องบรรยายมากในเรื่องความทุกข์ของแต่ละประเทศคือการเบียดเบียนกันนั่นเองดังนั้นอาตมาภาพได้ตั้งไว้เบื้องต้นนั้นว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ก็พยายามเพียร อยากโกรธเราก็ไม่โกรธ หลงเราก็ไม่หลงอยากอิจฉาริษยาคนอื่นเราก็ไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่น เพราะทุกคนที่เกิดมาเป็นรูปเป็นนามชาติใดภาษาใด จำเป็นต้องมีธุระการงานอันเป็นหน้าที่ของตน ที่จะต้องทำด้วยกันทุกคน แต่การงานนั้นย่อมเป็นไปต่างๆกัน เช่นบางคนทำราชการบางคนต้องค้าขายบางคนทำกสิกรรมและปศุสัตว์ จะสำเร็จและได้ผลเต็มที่ก็ต้องอาศัยความพยายามบากบั่น ไม่ท้อถอยทอดธุระเสียในระหว่างเมื่อประสบอุปสรรคคือกิเลสเข้าขัดข้อง หรือขัดขวางการงานเช่นนั้นความพยายามบากบั่นไม่ท้อถอยนี่แหละเรียกว่าความเพียรข้อสำคัญคือ มองอะไรให้เป็นกลางอย่าไปเอ็นอย่าไปเอียงข้างโน้นข้างนี้คือตั้งจิตให้ตรง จิตตรงแล้วก็จะรู้ตาก็จะสว่างมองดูข้างซ้ายมองดูข้างขวาแล้วมาคิดพิจารณาสาวหาเหตุสาวหาผลว่าบุคคลข้างนี้เป็นอย่างไรสีแดงเป็นอย่างไรสีเหลืองเป็นอย่างไรสีขาวเป็นอย่างไรสีดำเป็นอย่างไรแล้วมาเทียบเคียงดูมันดีทั้งคู่หรือมันเลวทั้งคู่ส่วนมากคนทะเลาะกันเนี่ย เลวทั้งคู่นะโยมถ้าพิจารณาดูดีๆถ้าคนหนึ่งเฉยคือไม่โต้ตอบ ไม่ปากร้าย ไม่ใจไว มันก็ไม่ค่อยมีเรื่องกันเท่าไหร่อาตมาสังเกตดู ญาติโยมทะเลาะกัน ส่วนมาก เป็นคนที่ปากร้ายใจเร็วด้วยกันทั้งคู่คือมองดูแล้ว พอๆกันต่างคนต่างไม่ยอมกัน ถ้าเป็นนักปราชญ์หรือคนฉลาดสักคนหนึ่ง ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวคล้ายว่าเอาตีนไปสะดุดขี้ต้องหาน้ำล้างให้มันสะอาดอันนี้เรียกว่าบุคคลเป็นบัณฑิตก็ได้ ถ้าบุคคลนั้นไปเหยียบขี้แล้วก็โวยวายเอะอะเอตโรหาน้ำก็ไม่หาเที่ยวตามหาคนไหนมาขี้ แบบนี้มันดักกูนี่ว่าอันนี้มันคนอันธพาลแทนที่จะหาน้ำล้างให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เดินไปข้างหน้าต่อไป อันนี้พิจารณาดูให้ดีๆนะโยมอย่าเป็นคนที่เอะอะโวยวายไม่ว่ากับบ้านกับลูกกับผัวกับเมียอะไรทำนองนี้อย่าเป็นคนเอะอะโวยวายทะเลาะกันไป เมื่อดีกันก็นั่งกินข้าวด้วยกันไม่รู้ทะเลาะกันไปทำไม พยายามอดทนเพียรอดทนในขี้ปากของคน เพียรอดทนการกระทำใส่ของคน เพียรอดทนบุคคลที่ดูหมิ่นดูถูก เหยียดหยาม อันนี้พยายามไม่ได้เรื่องของเรื่องเท่านี้ ให้มีความตั้งใจ ในเรื่องคุณงามความดี ดังนั้นเพียรพยายามหนีความทุกข์ให้ได้ เหมือนดังพระพุทธองค์ เป็นตัวอย่างคือศาสดาเอกในโลกท่านก็มีความเพียร เพียรถึง6 ปี ถึงบรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครว่าอันไหนดีท่านก็ทำ อย่างเช่นทำทุกขกิริยา อดข้าวอดน้ำ กินข้าววันละเม็ดก็มี แล้วก็ยืน ในสถานที่7 วัน นั่งไม่ยอมลุก นอนบนขวากบนน้ำพระพุทธองค์ก็ทรงทำมาหมด คือพยายามหาทางบรรลุ คิดว่ามันอยู่ที่กายที่ไหนได้มันอยู่ที่ใจ คือปฏิบัติทางใจ คือทางจิต กินน้อยนอนน้อย พูดน้อย แล้วก็พิจารณาธรรมให้มากๆท่านก็บรรลุ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาธรรมะที่เกิดกับ กายาวานาคืบกว้างศอกของพระองค์ มาสอน ให้บรรลุตามพระองค์ จงได้เข้าใจ ในเรื่องการปฏิบัติธรรม บางคนเข้าวัดมานาน มาวัดก็ยังเอะอะโวยวาย โดยไม่เกรงใจ ผู้ที่มาก่อน หรือมาหลังไม่เกรงใจ พระสงฆ์องค์เจ้าไม่เกรงใจพระพุทธรูปควรพิจารณา เมื่อได้ฟังได้ยินแล้ว ก็ลด ดีกรีลงบ้าง อย่าเพิ่มดีกรีให้มันสูงนัก เพราะสูงนักคนมักจะโค่น แต่ถ้าอ่อนนัก คนมักจะข่ม ส่วนมากคนสมัยนี้อาตมาพิจารณาดู เห็นนักเลงว่าโก้ ว่าเก๋ นิยมชมชอบ แต่คนที่ปฏิบัตินิ่ง เห็นว่าโง่ เงอะงะ งมงายคนสมัยนี้มันชอบอย่างนั้น อาตมา ตั้งจิตอธิษฐานลึกๆว่า เกิดมาชาติใดสมัยใด ขอให้เจอแต่บุคคลดีๆมีศีลธรรมประพฤติปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอน เพราะว่าเจอพวกเอารัดเอาเปรียบอาตมามามากแล้วไปทำงานที่ไหน ก็มีแต่คนเอารัดเอาเปรียบ โกงจตุปัจจัยไทยทาน โกงงานโกงเสื้อผ้าโกงนาฬิกา ก็เลยฝังใจลึกๆว่าคนเอาเปรียบคน มองเห็นแล้วไม่ถูกต้องมันขัดในตาเอาเสียจริงๆดังนั้นบรรดาญาติโยม ผู้ที่สนใจ รักธรรมะ นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานได้ประพฤติปฏิบัติตามถ้าลูกหลานประพฤติปฏิบัติตามก็ถือได้ว่าโยมก็มีความสุขลูกหลานโยมก็มีความสุข บิดามารดาโยมก็มีความสุขเหลนโหลน ก็มีความสุขทุกประการ เอาและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย กล่าวมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนา ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้